เจี๊ยบ นภัสริญเล่าวินาทีอนันดาคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน แบมแบมส่งกำลังใจจากไทยถึงอากาเซ่ที่โซลหลังมีเหตุน้ำท่วมหนัก มะเร็งฆ่าชีวิตโอลิเวีย นิวตันจอห์นนางเอกหนังกรีซวัย 73 ปี BLACKPINK เผยตาราง World Tour comeback โชว์ไทย 7-8 มกราคมปีหน้า
True Insight ชวนสมาชิก True Vision มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีสถานีข่าวบันเทิง True Insight กับกิจกรรม Gift for Fan 20th Anniversary True Insight กิจกรรมคืนกำไรให้คุณผู้ชม ด้วยการร่วมสนุกตอบคำถามในรายการข่าวของสถานี พร้อมลุ้นรับของรางวัล Insight Gift Set ในเดือนสิงหาคมนี้ เพียงติดตามรายการข่าวจากสถานี True Insight News ทั้ง 4 ช่วงรายการ และตอบคำถามร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจ Facebook True Insight ทางช่อง True Insight 38 113 และ 335 Happy birthday to True Insight.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับช่วงนี้อยู่กับกฤษและโบ๊ทครับ
ใช่ครับกับ Entertainment Day ด้วยนะวันที่ 9 สิงหาคมปี
ครับผม
2565 นะฮะ แล้วก็ทักทายคุณผู้ชมนะผ่านทาง Facebook ด้วยนะฮะ Facebook Live True Insight แล้วก็ YouTube Channel อย่าง TrueVisionsOfficial ครับ
นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเรานะผ่านทาง TrueVisions Now นะครับทาง True ID ได้เช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็อีกหลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับติดตามนะครับ ทุกช่วงรายการตอนนี้เรายังมีกิจกรรม Gift for Fan แจกกันอยู่
อืม
เนื่องด้วยการก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ของ True Insight นะก็จะมีเกมมาเล่น
ครับ
แล้วก็มีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมก็อยากให้ติดตามคำถามในช่วงท้ายรายการ
ใช่ วันนี้มีถึง 20 รางวัลนะครับ
นี่
20 ปีก็ต้อง 20 รางวัลนะเออ
ใช่แล้ว รอติดตามนะครับ แต่ว่าข่าวแรกของเรารออยู่แล้วนะฮะสำหรับประเด็นที่หลายคนก็ร้อนใจแทนเขานะ
ใช่ใช่
อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หลังจากที่มีสาวคนหนึ่งนะโผล่ทำเหมือนเป็น account นะฮะมาป่วนใน
อืม
IG ของคุณไอซ์ อภิษฎา
ครับ
นะแล้วก็เหมือนแจ้งประมาณว่าเนี่ยสามีคุณกับสามีฉันเนี่ยคนเดียวกันก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะฮะทีนี้เรายังไม่ได้คำตอบอะไรจากคุณไอซ์นะแต่ก็ต้องไปถามเพื่อนสนิทกันก่อน
รวมกันอืม ครับ
อย่างคุณวุ้นเส้นว่าหลังจากเกิดเรื่องที่ผ่านมาคุณไอซ์เป็นอย่างไรบ้างครับ ออกมายืนยันนะว่าเพื่อนสนิทยัง happy ดีสำหรับสาววุ้นเส้นนะครับเพื่อนสนิทนะคุณไอซ์ อภิษฎานะเจอกระแสดราม่าหนักเลย หลังมีสาวโผล่แฉนะฮะใช้สามีร่วมกันกับไอซ์โดยคุณวุ้นเส้นครับได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าไม่รู้รายละเอียด เรื่องคนออกมาแฉสามีไอซ์ อภิษฎาได้ยินข่าวผ่านๆมาบ้าง เห็นไอซ์เนี่ยอัปเดตผ่าน Instagram ซึ่งไอซ์ก็ดูมีความสุขดี ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าไอซ์สามารถข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ มั่นใจน่าจะศึกษาผู้ชายคนนี้มาอย่างดีแล้วครับ
เหมือนได้ยินผ่านๆไม่ได้แบบไม่ได้รู้ detail อะไรเลยอะค่ะแล้วก็แบบเห็นตามข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่รู้แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะดู ไม่ได้คุยกันเลยค่ะแต่ว่าก็เท่าที่อัปเดตกันใน IG อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นน้องเขา happy ดีมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วเราวุ้นคิดว่าเขาอยู่ในวงการมานานมันแบบ ไม่ว่าอะไรมันก็เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะค่ะ ใช่เราพวกเราเนี่ยพูดเลยแล้วกันผ่านข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าตอนนี้เขา happy ดีตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าแบบลูกเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ลุ้นเรื่องอื่นว่าเรื่องอื่นมันคงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่แล้วอะ
เอากับดีกรีสามีเขาอะคะที่บอกว่าเป็นเศรษฐีฝรั่งเศส top five นี่เราพอรู้เรื่องไหมคะ
เออ ก็เคยไปงานให้เขาตอนที่เปิด ที่แกลเลอรี่ตอนนั้นนะคะ art gallery ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเจอ เคยที่เมืองไทยใช่เคยไปงานให้ไอซ์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอใครเลยยังไม่เคยเห็นตัวจริง <laughs> เพราะฉะนั้นให้ detail อะไรไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องรู้ไปว่าคนนี้คือระดับ top five
รู้ว่าเป็นรู้ค่ะรู้
แต่ก็มั่นใจว่าไอซ์ก็น่าจะศึกษามาดีก่อนที่จะตกลงปลงใจ
ค่ะใช่ใช่ก็ต้องคุยกันแล้วเยอะแยะมากมายแล้วแหละแหวนอยู่ในมือถ้าเกิดเพื่อนได้เจอคนที่แบบดีดูแลได้แล้วก็แบบ รักกัน happy ดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนอกนั้นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแหละ
ตอนนี้เป็นห่วงเพื่อนอะไรมากที่สุด
ห่วงเรื่องนั่นไม่ก็ดูไม่ห่วงอะไรนะดูแบบปกติรอคือจะห่วงต่อเมื่อเขา มีอาการแต่นี่ก็ดูเขาปกติก็เลยไม่รู้จะห่วงอะไรอิจฉาได้ไปเที่ยวด้วย
ได้รับการยืนยันจากเพื่อนสนิทกันว่าดู
ครับ
happy ดีนี่ก็น่าจะผ่านดราม่านี้ไปได้อย่างสบายนะ
ครับ เดี๋ยวรอคุณไอซ์มาแถลงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมครับที่ล่าสุดได้คุกเข่าขอแฟนสาวอย่างคุณนัทนิชาเนี่ยแต่งงานท่ามกลางสายฝนซึ่งวันนี้ครับพี่เจี๊ยบ
ครับ
นภัสรินนะจะมาเล่าถึงโมเมนต์ในงานให้ฟังด้วยครับ ขอแสดงความยินดีครับกับหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมครับที่ล่าสุดได้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนัทนิชาแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองครับท่ามกลางบรรยากาศสายฝนสุดโรแมนติกโดยมีเพื่อนและคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานรัก ด้านของพี่เจี๊ยบ นภัสรินก็ได้ไปร่วมขบวนการเซอร์ไพรส์กับเขาด้วยนะครับได้เล่าโมเมนต์สวมแหวนพร้อมเอ่ยปากแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวทั้งสองคนด้วยครับ
เป็น moment ที่แบบดีและน่าประทับใจมากค่ะ พี่เจี๊ยบคิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะเป็นเรื่องของแบบ วันสำคัญของผู้หญิงหนึ่งคนเขาตื่นเต้นอยู่แล้วแหละแม้แต่ตัว พี่นันดาเองก็ต้องตื่นเต้นเพราะมันเป็นการตัดสินใจในการใช้ชีวิตคู่แบบร่วมกันจริงๆโดยที่แบบ คือเป็นครอบครัวแล้วว่า ทุกคนทุกคู่หรือพี่นันดาพี่นันเนี่ยเขาตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะเราเห็นสีหน้าเห็นอาการหรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งพี่นันดานี่คือแบบโลกมากซึ่งแบบเราอยู่เขามาเป็นสิบสิบปีอะเนาะเกือบ20 กว่าปีอะก็รู้ว่าน้องตื่นเต้นแล้วก็ พร้อมทำและตั้งใจทำและทำไม่บอกใครด้วยนะทำคนเดียวเพราะพี่เจ๊บรู้เมื่อวาน
อ๋อคือพี่อนันดานี่ plan เองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เราก็แบบก็ตื้นตันใจก็บางทีตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันกับแบบ ส่งพี่นันดาส่งเสียงมาจากลาวว่าเขาจะขอแฟนแต่งงานในวันเกิดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเอาจริงดิอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราก็ happy ไปกับเขาแล้วอยากแบบ ก็เป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าแบบ แบบดีเป็นการที่แบบว่าเขาพร้อมแล้วเขาโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยพี่เจี๊ยบมีความรู้สึกโอเคมากๆแล้วก็ขอให้เขามีความสุข อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ทุกแบบวินาทีอยู่ทุกลมหายใจอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่ทางด้านของนางเอกสาวอย่างแคทซอนย่านะฮะก็โดนแฟนหนุ่มนอกวงการเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานนะครับไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2565 ครับหลังที่คบหาดูใจกันนานถึง 2 ปี 4 เดือนท่ามกลางความยินดีจากแฟนๆ มากมายเลยครับโดยเจ้าตัวได้เผยภาพขณะที่แฟนหนุ่มเนี่ยคุกเข่าพร้อมสวมกอดด้วยความโรแมนติกครับพร้อมเผยข้อความว่า and I said yes the beginning of our forever 2 years 4 months 8.8.22 นะครับซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยแชร์โพสต์ออกไปแฟนๆ และคนบันเทิงร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองที่สละโสดนะครับเตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในเร็วๆนี้เป็นจำนวนมากเลย โอ้โหแสดงความยินดีกับทั้งคู่เลยนะฮะ
ใช่
เร็วๆนี้ได้ติดตามงานแต่งงานหรูหราอลังการอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะครับนะก็ยังอยู่ที่เรื่องราวน่ายินดีนะครับแต่คู่นี้เนี่ย
ครับ
เมื่อไหร่เนี่ยต้องถามแต่ที่แน่ๆเขาขอแต่งงานกันไปแล้วคุณหมากคุณคิมนั่นเองนะครับหลังจากที่ทราบกันดีคนเพื่อนๆไปแสดงความยินดีขอแต่งงานกันไกลถึงยุโรปนะครับงานนี้ก็เลยต้องถามถึงฤกษ์ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนฤกษ์ยังไม่รู้แต่รู้แต่ว่าตอนนี้เริ่มลองชุดแต่งงานแล้วนะครับ
อืม ครับ
ออกมาเผยว่าได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเรียบร้อยสำหรับคู่ของคิมเบอร์ลี่และหมากปริญครับก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าได้ฤกษ์เป็นเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเลยล่าสุดมีโอกาสเจอคิมครับแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงนะว่าจะเลือกฤกษ์ไหนเพราะว่าชอบเดือนไม่เหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นนะครับกับแบบชุดแต่งงานก็ดูทุกวันแล้วก็บอกด้วยว่ามีแอบไปลองมาบ้างแล้วด้วยนะครับเพื่อดูว่าแบบไหนเหมาะแล้วก็ยังไม่ได้เลือกสถานที่
อืม
คิมอ่ะเป็นคนที่
มีการปรึกษาคนครอบครัวที่เคยแต่งงานแล้วมาก่อนด้วยครับ
ไม่เคยคิดเลยว่าถ้าแต่งงานวันหนึ่งเราจะใส่ชุดแบบไหน
อ่า
ตอนเนี้ยมันก็เลยพอเราได้มาดูมันสวยไปหมดเลยเลยอยากใส่ทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาวางไว้สักกี่ชุดดี
เออ
ไม่รู้เลยค่ะตอนนี้
มีแบรนด์ในใจไหมว่าเราอยากใส่ของแบรนด์นี้หรือลักษณะแบบนี้ทรงแบบนี้
ยังไม่ได้คิดไปถึงนั้นตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเราใส่ silhouette ไหนสวยคือใส่แบบไหนอะถึงจะสวยสุดอะไรอย่างเงี้ยมีไปลองแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีถามสไตลิสต์ที่เคยทำงานด้วยกันว่า
มีไปลอง
ใส่แบบไหนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดว่าได้เลิกแล้วก็คืออันนี้ได้เบสวันแล้วหรือยังไง
คือเอาจริงๆยังไม่ได้ลงตัวแบบขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็มีวันมาคร่าวๆประมาณสัก2-3วันแล้ว
เหมือนเป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกใช่ค่ะเราก็ต้องมาเลือกกันว่าเอาวันไหนอะไรอย่างเงี้ยคือ เราชอบเดือนที่มันไม่ตรงกันอยู่ตอนนี้ก็เลย
อ๋อก็คือยังไอ้นี่กันอยู่
ยังตีกันอยู่ใช่
อ่า
แต่ว่าเป็นปีหน้าแน่นอน
ปีหน้าค่ะปีนี้แบบทำอะไรไม่ทันแล้ว
จะเป็นกลาง
เออปลาย
ปลายยังไง
ก็มีให้มา หลายฤกษ์อยู่นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งเอาฤกษ์สะดวกด้วยค่ะ
ต้อง
แล้วก็ เรื่องที่ คือญาติคิมอยู่ต่างประเทศเยอะอะค่ะก็คือต้องแบบบอกล่วงหน้าเขาด้วย
อันนี้คือหาจุดลงตัวอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนชอบวันเดือนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เราจะหาตรงกลางยังไงอะ ใครจะชนะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาหาตรงกลางค่ะ
แต่เขาบอกว่าเราดูชุด
แต่เหมือนพี่หมากจะยอมคิมตลอด ใช่ไหมเอ่ยตามใจอะไรเงี้ยค่ะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
อยากเห็นชุดแต่งงานของคุณคิมแล้วอะแต่จริงๆเธอแบบทรงจริงๆใส่อะไรก็สวยนะ
ใช่ ใช่ จริง
สุดท้ายก็ต้องมาดูว่าจะเลือกแบบไหน
น่าจะมีมากกว่า1ชุดหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ
นะครับผมมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับพี่ป้อง ณวัฒน์กันบ้างหรือว่าน้าป้องของหลานๆนั่นเองครับซึ่งออกมาเผยให้เราฟังกันนะว่าตอนนี้เนี่ยเห่อหลานมากอย่างน้องปายและก็น้องปิ่นเนี่ยอยากจะกลับไปหาหลานตลอดเวลาพร้อมบอกว่าเข้าใจเลยว่าความรู้สึกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเป็นอย่างไรครับ หลงรักหลานตัวน้อยครับน้องปายน้องปิ่นพระเอกหนุ่มอย่างพี่ป้อง ณวัฒน์ครับหรือว่าน้าป้องของหลานๆถึงขั้นต้องรีบกลับบ้านเพื่อมาเล่นกับหลานครับงานนี้เจ้าตัวบอกว่าเข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยคืออยากเล่นกับเขาก่อนนอนและบอกด้วยว่าไม่ spoil และก็ดุด้วยนะครับคอยสอนคอยบอกอยากให้เป็นเด็กที่น่ารักกับทุกคนพร้อมอัปเดตอาการเจ็บเข่าที่ผ่าตัดบอกว่าดีขึ้นมากแล้วครับ
ผ่ามาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วกี่เดือนแล้วเนี่ย
ครับผม
เกือบปีแล้วปีนึงแล้วก็หายแล้วนะครับก็
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็ขอให้
ตอนนี้กลับไปเล่นกีฬาได้แล้วเล่นไปเตะฟุตบอลอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ อาจจะน้อยกว่าเดิมคงไม่เกี่ยวเรื่องเข่าคงเกี่ยวเรื่องวัยนะ
สาธุ
<laughs> แต่ว่าผ่ามาโอเค
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเดินบิณฑบาตยามเช้า
แนะนำเลยคนที่ เป็นเหมือนผมนะ ACL ขาดเนี่ย
อ๋อใช่ สุขุมนุ่มลึกมากเฮีย
ซึ่งผมได้ผ่าสองข้างนะ ข้างซ้ายเนี่ย11 ปีก่อนข้างขวาปีแล้ว
ก็
สุขภาพแข็งแรง
เวลาเราทำงานเราก็ต้องดูแลสุขภาพ
ตอนแรกข้างซ้ายเนี่ยทิ้งไว้นานมากเพราะ อารมณ์คนก็แบบไม่อยากผ่าตัดกลัวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่จริงๆอ่ะผ่าเถอะ
กันด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคน ทางเดอะทัชก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็
แล้วจะหายไวแล้วจะเป็นเหมือนเดิมจะอยู่กับเด็กๆครับแล้วบ้านผม
ดูแล
กับบ้านเขามันเดินหากันได้อะไรเงี้ยแล้วบางทีมันก็
เอาละครับวิดีโอครับสุดท้ายแล้ว
แอบ ได้ feel คนมีลูกนิดๆเหมือนกันนะว่าแบบอยากกลับบ้านก่อนเขาหลับเพื่อ
ปรบมือให้ไปหน่อยครับผมด้วยครับ
ไปเล่นเล่นอะไรหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ได้ feel คล้ายๆพอเข้าใจเวลาคนบอก
แล้วทำ 50นะฮะยากไปนะฮะผมพอนะครับ
คนที่มีลูกบอกอยากกลับบ้านเร็ว
มาครับกล้องมาครับ
จะทันลูกหลับได้ไปเล่นเงี้ยแล้วก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยพอมีหลาน ก็จริงผมก็รู้สึกว่าบางที
โอเคปรบมือให้กับ CW และ The Touch ด้ว
อยากมันเที่ยวอยากกลับไป เล่นอยากกลับไปแบบ
ย
ไปก่อนที่เขาจะนอนอะไรไม่ spoil ผมมาดุนะผมแบบผมพยายามบอกว่า
ที่หลายๆคนอยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนนะครับยังไงก็ฝาก
เรา
The Touch ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ลูกเราหลานเราอ่ะต้องน่ารักกับทุกคนไม่ใช่แค่น่ารักกับเราอะไรเงี้ยเราก็เห็นเด็กซนเด็กอะไรเราก็แบบ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ The Touch ครบรอบ 10 ปีแล้วนะครับขอให้
หรือก็โกรธอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็พยายามอบรมสั่งสอนเขาให้แบบ ว่า
The Touch ทัชใจกับลูกค้านะฮะ
มารยาทดีสวัสดีต้องมาก่อนเลยแล้วมารยาทขอบคุณ
ต่อไปเรื่อยๆเป็น 20 ปี 30 ปีเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ฉลองครบรอบ 10ปี The Touch ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของเป๊กเปรมนัทแล้วสวัสดีและขอบคุณมากครับไปแล้วครับ
ทักทายขอโทษต้องพูดได้พูดเป็นอะไรเงี้ยครับพยายามทำให้เขาเป็นคนที่น่ารักสำหรับ ทุกๆคนไม่ใช่ว่า น่ารักแต่กับลูกเราอะไรเงี้ยไม่ใช่ต้องแบบน่ารักกับทุกคนเขาก็จะดุประมาณนึงก็ดุแหละเขามีคุณพ่อแม่สอนอยู่แล้วแต่บางทีเดี๋ยวมันจะอยู่กับเราบ่อยอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างเรื่อง basic ทักทายสวัสดีขอบคุณขอโทษมารยาทก็ต้องมีอะครับ
แต่ว่าเห็นไปเราก็คือแบบพยายามถ้ามีเวลาว่างก็จะคือพาเราไปทานอาห ไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็ใช้ก็พยายามเอาเขาไปเล่นกีฬาเพราะว่าไม่อยากให้เล่นมือถือเยอะมีบ้างวันไหนว่างหรือแบบพ่อแม่ก็ติดงานผมก็ไปรับบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกดีนะขับรถไปจอดเหมือนเด็กเห็นเรามันก็โอ๊ยดีใจเวอร์อะไรเงี้ยครับมันก็ได้ feel แบบ อ๋อคนไม่รู้ก็คงเป็นแบบนี้กันเนาะ
และในงานนี้ครับมีอดีตคนเคยสนิทอย่างเอยธัญวรรณนะครับมาร่วมงานด้วยจากนั้นก็เห็นโมเมนต์เรื่องราวดีๆของทั้งคู่ที่ได้ทักทายกันครับ
น้องเอ๋ยครับก็เป็นน้องที่น่ารักครับเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเราเนาะรักกันเลิกกันก็เรื่องปกตินะครับแต่เราก็ไม่ได้โกรธกันก็เมื่อกี้ก็ทักทายกันปกติครับก็สวยเหมือนเดิมครับ
ก็เป็นโมเมนต์ที่เขาเรียกว่าน้าเห่อหลาน
ใช่
นะครับคือหลานน่ารักหลานอยู่ในวัยนี้คือพูดเก่ง
เออ ครับ
อ้อนเก่งนะเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องหลงอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องฮะสำหรับแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบมGOT7นั่นเองครับได้ส่งความห่วงใยไปที่เกาหลีใต้ที่กรุงโซลนะที่เจอฝนเนี่ยพายุหลายวันจนน้ำท่วมรถเนี่ยก็จมน้ำด้วยเลยครับ เรียกว่าท่วมหนักมากๆนะครับแบมแบมนั้นได้ลัดฟ้ากลับมาทำกิจกรรมในไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแบมแบมกันพิมุกนั่นเองสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์วง GOT7 ครับเพื่อทำกิจกรรมกับแบรนด์ดังในฐานะพรีเซนเตอร์และก็สบตากับแฟนๆชาวไทยอีกครั้งส่งให้ #Welcome Bam Bam to Thailand นะฮะฮอตของเทรนด์ Twitter กับยอดทวิตหลายแสนครั้งนะครับอย่างรวดเร็วเลยกลางดึกที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งหลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วครับแบมแบมก็ได้มีการโพสต์แสดงความห่วงใยถึงแฟนคลับที่มารอรับที่สนามบินโดยขอให้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพพร้อมกับบอกว่าถ้าหิวก็ให้แวะทานข้าวต้มระหว่างทางรวมทั้งยังมีการโพสต์เป็นภาษาเกาหลีแสดงความห่วงใยไปถึงเหล่าอากาเซ่ที่แดนกิมจิเกาหลีใต้ครับหลังจากที่มีข่าวว่าฝนตกหนักต่อเนื่องในกรุงโซลจนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายย่านธุรกิจสำคัญครับ รวมถึงย่านคังนำนะครับที่มีภาพไฟฟ้าดับ น้ำไหลบ่าลงสู่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะครับรวมทั้งรถเล็กใหญ่เนี่ยจอดจมน้ำกันอย่างน่าตกใจเมื่อวานนี้เองโดยในโพสต์ของแบมแบมครับบอกว่าแฟนๆชาวเกาหลีที่รักครับผมเดินทางถึงไทยแล้วตอนนี้ที่เกาหลียังฝนตกหนักมากส่งผลให้หลายคนเนี่ยได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมผมขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวและขอให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุใดๆจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับระวังตัวกันด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับก็ข่าวระบุว่าเหตุน้ำท่วมฉับพลันในครั้งนี้ถือเป็นเหตุน้ำท่วมที่หนักที่สุดในกรุงโซลครับในรอบทศวรรษจนต้องมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่และสถานีรถไฟใต้ดินก็ประกาศงดให้บริการด้วยครับ โอ้โหได้เห็นภาพแล้วต้องยอมรับว่ามันหนักมากจริงๆนะครับ
หนักมาก นี่นะฮะส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ครับผม
พักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม อ๋อแบ็คพิงก่อนอ๋อ
แบล็คพิงก่อนใช่สักข่าวหนึ่งต่อเกาหลีใต้สักข่าว
ขอโทษนะคุณผู้ชม ผมนึกว่าข่าวช่วงต่อไปเป็นแบล็คพิงเพลิน
<laughs> ผมเคยแล้ว เหมือนกัน
BLACKPINK
<laughs> อ่า
นี่คือสิงหาคมเนี่ยเหล่า
ครับ
Blink เนี่ยเขารอคอยอยู่แล้วกับการ
อืม
comeback ของสาวๆนะครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยนอกจากการ comeback มีเพลงใหม่แล้วอัลบั้มใหม่แล้วคุณมี World Tour ด้วย
ครับ
เนี่ยจะข้ามไปได้ยังไงนะ
อืม
BLACKPINK นะครับทำเอา Hashtag BLACKPINK World Tour แล้วก็ Born Pink Hot คองเทนต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาเพราะว่าหลังจากที่ผ่านพ้นในวันที่ 8 สิงหาคม หรือวันที่ 8 เดือน 8 ครับ ซึ่งเป็นวันครบรอบการเดบิวต์ 6 ปีของเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK จากเกาหลีใต้ครับหน้าโซเชียลมีเดียของพวกเธอก็ประกาศตาราง Born Pink World Tour ออกมาให้เป็นแฟนได้หวีดรับกันกลางดึกอย่างยินดีครับ โดยเฉพาะไทยเรานั้นเป็นที่หมายแรกต้อนรับศักราชใหม่ในวันที่ 7 และ 8 มกราคมปีหน้าด้วยล่ะครับ งานนี้เป็นไปตามที่พวกเธอประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยปล่อย pre-release นะซิงเกิลนั่นก็คือ Pink Venom ครับ ต่อด้วยเดือนกันยายนก็จะปล่อยอัลบั้ม Born Pink เดือนตุลาคมจะเริ่มเดินสาย World Tour อย่างเป็นทางการ โดยตามตาราง Born Pink World Tour นะครับที่เผยออกมาเนี่ย BLACKPINK ก็จะรูดม่านเปิดฉากทัวร์กันที่กรุงโซลครับในวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม ก่อนที่จะลัดฟ้าไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกานะเริ่มที่ ดาลัสนะในวันที่ 25 ตุลาคม ยิงยาวทัวร์อเมริกาเหนือครับ ปิดฉากที่มหานคร LA ในวันที่ 19 พฤศจิกายน จากนั้นก็จะข้ามไปทัวร์ที่ยุโรปครับเริ่มต้นที่กรุงลอนดอนอังกฤษนะฮะวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับต่อด้วยสเปนนะเยอรมัน ฝรั่งเศส ปิดท้ายที่เนเธอร์แลนด์นะครับวันที่ 22 ธันวาคม ก่อนคริสต์มาสครับแล้วก่อนจะเริ่มต้นปี 2023 เบิกฤกษ์กันเลยครับด้วยไทยแลนด์ของเรานะดินแดนบ้านเกิดของลิซ่าลลิสามโนบาล น้องเล็กของวงครับในวันที่ 7-8 มกราคม ต่อด้วยที่ฮ่องกงนะซาอุดิอาระเบียครับแล้วก็ UAE ในเดือนเดียวกัน ต่อด้วยเดือนมีนาคมครับก็จะทัวร์กันที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไต้หวัน และฟิลิปปินส์ครับ เดือนพฤษภาคมนะทัวร์ที่สิงคโปร์ปิดท้ายในเดือนมิถุนายน ทัวร์ที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ก็เรียกว่าเป็น World Tour ที่ทั่วถึง จัดใหญ่จัดเต็มสมราคาที่ถูกยกให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ฮอตเบอร์หนึ่งระดับโลกในเวลานี้ครับ ดังนั้นเหล่า Blink ไทยก็เก็บเงินรอไว้เลยครับ และนี่ก็ยังเป็นการ comeback จัดโชว์ในไทยในรอบกว่า 3 ปี นับตั้งแต่คอนเสิร์ต BLACKPINK 2019 World Tour in Your Area Bangkok Encore นะฮะก็ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมย้อนไปตั้งแต่ปี 2019 นั่นเลยครับ